บทสาธยายเรื่อง อาทิตตปริยายสูตร ของร้อนและหนทางแห่งความเย็น ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค สลายตนสังยุต ในย่อหน้าที่ 303 ถึง 304 เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา อาทิตตปริยายสูตร เป็นพระสูตรที่ 8 แห่งสมุททวรรคมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่า อาทิตตปริยาโย ซึ่งหมายถึง ธรรมปริยายที่ว่าด้วยของร้อน พระสูตรนี้คือการแสดงธรรมที่ทรงพลัง และเขย่าจิตสำนึกของผู้ฟังอย่างรุนแรงที่สุดพระสูตรหนึ่ง เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นถึงโทษภัยอันร้ายแรงของการไม่สำรวมอินทรีย์ ว่ามันน่าสะพรึงกลัว ยิ่งกว่าการถูกทรมานด้วยเครื่องมือที่ลุกเป็นไฟ และในขณะเดียวกัน ก็ได้ทรงชี้ทางออกจากกองไฟนั้น ด้วยน้ำอมฤตคือวิปัสสนาภาวนา ณที่แห่งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงอาทิตตปริยายแก่เธอทั้งหลาย มีพระบาลีว่า วรัง ภิกขเว ตัตตายะ อโยสลากายะ อาทิตตายะ สัมปัชลิตายะ สัญโชติภูตายะ จักขุนทรินยัง สัมปลิมัตถัง ซึ่งหมายความว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย การที่จักขุนสี่คือดวงตา จะถูกลูบไล้ด้วยเหลาเหล็กที่ร้อนจัด ลุกโพลงเป็นเปลวไฟ ยังดีกว่า แต่มีพระบาลีกล่าวต่อไปว่า นัตตเววะจักขุวินเยเยสุ รูเปสุ อนุพยัญชนะ โสนิมิตตคาโห ซึ่งหมายถึง การถือนิมิตโดยอนุพยัญชนะ ในรูปอันจะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุนั้นไม่ดีเลย เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น พระองค์ตรัสว่า เพราะวิญญาณที่เนื่องด้วยความยินดีในนิมิตนั้น หากบุคคลพึงทำการละในสมัยนั้น เป็นที่แน่นอนว่า เขาจะไปสู่คติสองอย่างคือ นรก หรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เราเห็นโทษอันนี้จึงกล่าวอย่างนี้ หลักการเดียวกันนี้ พระองค์ได้ทรงแสดงให้ครอบคลุมไปถึงอินทรีย์ที่เหลือ การเกี่ยวโสตินทรีย์ด้วยขอเหล็กยังดีกว่าการยินดีในเสียง การคว้านขานินทรีย์ด้วยมีดตัดเล็บ ยังดีกว่าการยินดีในกลิ่น การเฉือนชิวหินทรีย์ด้วยมีดโกน ยังดีกว่าการยินดีในรส การแทงกายินทรีย์ด้วยหอก ยังดีกว่าการยินดีในสัมผัส ส่วนมนินทรีย์นั้น พระองค์ตรัสว่า ความหลับยังดีกว่า แต่เรากล่าวว่า ความหลับเป็นของไร้ผล เป็นความโง่เขลา การที่บุคคลจะตรึกถึงวิตก อันเป็นเหตุให้สงฆ์แตกกันนั้น ไม่ดีเลย จากนั้น พระองค์ได้ทรงชี้ทางสว่างว่า ในข้อนั้น อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมพิจารณาดังนี้ว่า เรื่องที่จักขุนทรีย์จะถูกแทงด้วยเหลาเหล็กอันร้อนนั้น จงงดไว้ก่อน ดังมีพระบาลีว่า หันทะอหัง อิทะเมวะมนสิกะโรมิ ซึ่งหมายถึง พิฉะนั้น เราจะทำไว้ในใจอย่างนี้ว่า จักษุไม่เที่ยง รูปไม่เที่ยง จักษุวิญญาณไม่เที่ยง จักษุสัมผัสไม่เที่ยง แม้เวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง อริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของกระบวนการรับรู้ทั้งหกทางเช่นนี้ เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้น หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. ไฟแห่งกิเลสร้อนกว่าไฟภายนอก นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด พระองค์กำลังจะชี้ให้เห็นว่า ความทุกข์ทรมานจากการถูกทำร้ายร่างกาย แม้จะแสนสาหัสเพียงใด มันก็เป็นเพียงทุกข์ในภพชาติปัจจุบัน แต่การไม่สำรวมอินทรีย์ การปล่อยใจให้หลงไหลในนิมิต และอนุพยัญชนะ คือการหลงไหลในรูปลักษณ์โดยรวม และการแยกแยะเป็นส่วนๆว่า มือสวย เท้าสวย ยิ้มสวย ความยินดีเพลิดเพลินที่เกิดขึ้นนี้ คือการจุดไฟเผาตนเอง มันคือไฟแห่งราคะ ไฟแห่งโทสะ และไฟแห่งโมหะ ซึ่งเป็นไฟที่ร้อนแรงกว่าไฟใด ๆ เพราะมันไม่เพียงแต่แผดเผาจิตใจให้เร่าร้อนในปัจจุบัน มันยังจะนำพาเราไปสู่ไฟในนรก ซึ่งเป็นความทุกข์ที่ยาวนานกว่านับประมาณมิได้มากมาย การยอมเจ็บกายในปัจจุบัน เพื่อรักษาศีลและสำรวมอินทรีย์ จึงประเสริฐกว่าการปล่อยใจไปตามกิเลส แล้วต้องไปทนทุกข์ในอบายภูมิ 2. ทางเลือกของอริยสาวก คือการเปลี่ยนมุมมอง เมื่อได้ฟังถึงโทษภัยอันน่าสะพรึงกลัวแล้ว อริยสาวกไม่ได้เกิดความหวาดกลัวจนทำอะไรไม่ถูก แต่ท่านใช้ปัญญาพิจารณาว่า เอาละเรื่องที่จะถูกทรมานนั้น พักไว้ก่อน ทางที่เราควรจะเลือกเดิน คือทางที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะ คือการเปลี่ยนจากการมองแบบนิมิตคาโห ซึ่งหมายถึงการมองเพื่อยึดถือในรูปลักษณ์ มาเป็นการมองแบบโยนิโสมนสิการ คือการทำไว้ในใจโดยแยบคาย คือแทนที่จะมองว่าสวยหรือไม่สวย ชอบหรือไม่ชอบ ก็ให้เปลี่ยนมามองว่าสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่นี้ มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง คือการเปลี่ยนสนามรบจากการต่อสู้กับอารมณ์ภายนอก มาเป็นการต่อสู้กับกิเลสภายในด้วยอาวุธคือปัญญา 3. วิปัสสนาคือน้ำดับไฟ หนทางที่พระองค์ทรงมอบให้ คือการเจริญวิปัสสนาภาวนา คือการพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของกระบวนการรับรู้ทั้งหมด เห็นว่าตาก็ไม่เที่ยง รูปก็ไม่เที่ยง การเห็นก็ไม่เที่ยง การกระทบก็ไม่เที่ยง และความรู้สึกสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นก็ไม่เที่ยง เมื่อปัญญาเห็นแจ้งในความไม่เที่ยงขององค์ประกอบทั้งห้าในทุกขณะที่เกิดการรับรู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความเบื่อหน่ายหรือนิพพิทานในกระบวนการเกิดทุกข์ทั้งปวงนี้ย่อมเกิดขึ้น ความเบื่อหน่ายที่เกิดจากปัญญานี้เอง คือน้ำอมฤตที่จะดับไฟแห่งราคะ โทสะและโมหะให้หมอดสนิทลง นำไปสู่ความคลายกำหนัด ความหลุดพ้น และความสงบเย็นคือพระนิพพาน ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร